สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับพลอยรัญดภานะคะ ตอนนี้พลอยอยู่ที่กองโอป้าลำซิ่งค่ะ แล้ววันนี้นะคะเป็นซีนเปิดตัวของแพมมี่กับวงคูนแคน จะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ
ละครโอป้าลำซิ่งต้อนรับ Queen of Dance ประจำช่อง เจ็ด HD พลอยรัญดภา ที่จะมาสร้างสีสันในละครเรื่องนี้ด้วยค่ะ กับบทบาทสุดแซ่บแดนเซอร์สาวแพมมี่ เห็นใสๆแต่ไว้ใจไม่ได้เชียวนะคะ เรื่องนิสัยใจคอต้องดูกันยาวๆ แต่คิวแรกของการถ่ายทำทีมงานก็จัดหนักให้พลอย ได้โชว์ลีลาแดนซ์สะบัดเพื่อออดิชั่นเข้าสู่วงคูนแคนของโหน ธนากรและเกรซ พัชร์สิตาเลยค่ะ ซึ่งเรื่องการเต้นดูจะไม่ใช่เรื่องยากของพลอยสักเท่าไหร่ เพราะเป็นงานถนัดอยู่แล้ว แต่เวลาถ่ายหลาย take ท่าเต้นอาจจะไม่เป๊ะเหมือนกันทุกรอบ แต่พูดเลยว่าใส่สุดทุกรอบจริงๆค่ะ
แพมมี่เองค่ะ เป็นคนเรียบร้อยค่ะ ก็คือมาอยากมาเป็นแดนเซอร์ที่วงคูนแคนเรามีจุดประสงค์ในการมาที่นี่ ก็เลยกลายมาเป็นว่าซีนนี้เป็นซีนเปิดตัวที่วงของเขา เรานั่งรถมาถึงกาฬสินธุ์มาจากกรุงเทพมหานครนะคะโอ้เราอยากเข้าที่นี่ให้ได้ไง ไม่งั้นแผนการเราจะไปต่อไม่ได้ เงินเราก็จะไม่ได้ ก็ต้องเต้น มันเป็นมันอยู่ในสายเลือดของเรา พอเพลงมาปุ๊บเราต้องเต้น อันนี้คือเต้นเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าด้วยจังหวะเพลงอะไรเอ่ยมันไม่ได้เป็นแบบแนวเซ็กซี่ขนาดนั้น ก็ต้องโชว์ศักยภาพให้เขาเห็นให้เขาเลือกเรา
เออเราดีใจเพราะเรารับสมัครมานานมากแล้วและยังไม่เจอแดนเซอร์ที่ถูกใจ จนมาเจอคุณน้าเขาแสดงศักยภาพปั๊บเราแบบว้าว เออเนี่ยเขามาอย่างเงี้ยแหละ
ก็ตกใจนะฮะ แล้วก็งงว่าเอ้ยอยู่ดีมีคนมาเจอบ้านคุณแคนได้ไง มันค่อนข้างไกลนะ เออ แล้วอยู่ดีมาสมัครเป็นแดนเซอร์ แล้วเราจังหวะหาแดนเซอร์อยู่พอดี แล้วก็มาเป็นเขาที่แบบเออ เฮ้ยดีเลยว่ะ เออ เต้นดีเลย เต้นเก่งเลยก็เลย
มันคือ destiny
อะไรนะ
destiny
ได้ ก็เลย ก็เลยตกลงเลย รับเข้าวงเลยครับ
ก็ฝากแพมมี่ด้วยนะคะ มาเป็นคนสร้างสีสันให้กับวงคูนแคนนะคะ จริงๆอาจจะเป็นสีสันที่แบบดูแบบ เอ้ย ตลกร้ายนิดนึง เพราะว่ามันก็ทำให้เขาเนี่ยจะแตกแยกกันด้วย มันเป็นแผนถ้าไม่มีเราเขาก็จะไม่มีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีเราเป็นตัวปัญหาเลยแหละค่ะ ฝากด้วยนะคะกับโอป้าลำซิ่งค่ะ
ละครโอป้าลำซิ่งกำลังเดินหน้าถ่ายทำอย่างต่อเนื่องติดตามความเคลื่อนไหวได้ตลอดเลยนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี
ทีวีเพื่อคุณ